สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยาพรมลิวัน อยู่ชั้นม สองทับสองเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้จะมาคั้นน้ำส้มด้วยเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายจากขวดพลาสติกค่ะ เราจะใช้ส้มทั้งหมด สอง ลูกนะคะ โดยหั่นเป็นครึ่งซีกแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
もしもし。
หลังจากที่เราได้คั้นเสร็จแล้วนะคะ โดยใช้ส้มทั้งหมด สอง ลูก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ สุดยอดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต่อให้ม้าจะเร็วแค่ไหน แต่ก็ต้องแพ้ลาค่ะ เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ